สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของโรงเรียนวัดคีรีวัน วันนี้วิชาการงานอาชีพเราจะมาเรียนกันเรื่อง การรีดและเก็บเสื้อผ้ากันครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกชื่อวัสดุอุปกรณ์และอธิบายขั้นตอนการรีดเสื้อผ้าได้ 2. ฝึกปฏิบัติการรีดเสื้อผ้ารูปแบบต่างๆได้ 3. เห็นประโยชน์ของการรีดผ้าและเก็บเสื้อผ้า ก่อนอื่น คุณครูมีคำถามชวนคิด นักเรียนคิดว่าการรีดเสื้อผ้าหมายถึงอะไรครับ เอาละครับ เรามาดูความหมายของการรีดผ้า การรีดผ้านะครับ คือการทำผ้าให้เรียบ โดยใช้ความร้อนจากเตารีดนะครับ จะสังเกตนะครับ หลังจากที่เราซักผ้าและตากผ้าเรียบร้อยแล้ว เมื่อนำผ้าไปตาก ผ้าก็จะยับใช่ไหมครับ หลังจากนั้น ถ้าเราใส่เสื้อผ้ายับยับมันจะดูไม่หล่อไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีการรีดผ้าขึ้นครับ เพื่อให้ผ้าเรียบดูใส่แล้วดูสวยและหล่อกันทุกคนครับ การรีดผ้านะครับ โดยทั่วไปจะมี 2 วิธีคือ 1. การรีดแบบทับ 2. การรีดแบบไถ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการรีดแบบทับหรือแบบไถต่างกันอย่างไรครับ การรีดทับเป็นวิธีการรีดโดยใช้เตารีดยกทับผ้าทีละส่วน วิธีการนี้จะทำให้ผ้าเรียบ เหมาะสำหรับผ้าที่พิถีพิถันและเสียรูปทรงได้ง่าย แต่การใช้วิธีนี้อาจจะทำให้เสียเวลาครับ เนื่องจากเราต้อง ยกเตารีดทับทีละส่วนเพื่อให้เรียบนะครับ แต่เรียบดีนะครับ ต่อไปการรีดแบบไถ เป็นวิธีรีดผ้าโดยใช้มือไถไปมาส่วนบริเวณที่ต้องการรีด วิธีนี้จะทำให้รีดได้รวดเร็ว ถ้ารีดด้วยไฟแรงหรือรีดแรงๆ พื้นผิวของผ้าอาจเสียหายหรือเกิดรอยตำหนิได้ หรือทำให้ผ้าเป็นมัน เฉพาะส่วนที่เป็นรอยพับ เช่น ปลายแขน ชายกระโปรง เป็นต้น แต่ส่วนใหญ่ผู้คนก็จะใช้การรีดแบบไถในการรีดผ้านะครับ เพราะว่าต้องการความรวดเร็วครับ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์การรีดผ้ากันครับ 1. แน่นอนครับ คือเตารีดไฟฟ้านะครับ 2. ปลั๊กไฟ หรือปลั๊กพ่วงในกรณีที่สายรีดผ้าสั้นนะครับ 3. โต๊ะรีดผ้า แต่บางบ้านก็ไม่ได้ใช้นะครับ บางบ้านอาจจะใช้ ผ้าปูไปกับพื้นแล้วก็รีดครับผม 4. ที่รองแขนเสื้อ อันนี้ก็เหมือนกันครับ บางบ้านก็ไม่ได้ใช้ เพราะ ส่วนใหญ่จะเป็นร้านรีดเสื้อนะครับ ที่จะใช้ที่รองแขนเสื้อ 5. กระบอกฉีดน้ำหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Froggy นั่นเองครับ โดยเราจะนำน้ำยารีดผ้าเรียบนำมาใส่ในกระบอกฉีดน้ำเพื่อนำมาฉีดก่อนที่จะรีดผ้าจะทำให้ผ้าเรียบขึ้นนะครับ หรือบางบ้านอาจจะใช้น้ำเปล่าแทนก็ได้ครับ 6. ไม้แขวนเสื้อจำเป็นมากเลยครับ เพราะหลังจากรีดผ้าเรียบแล้ว เราก็ต้องนำไปแขวนไม้แขวนเสื้อนะครับ ต่อไปเป็นใบงานนะครับ ให้นักเรียนบอกวิธีรีดผ้าและอุปกรณ์รีดผ้านะครับ โดยการเขียนวิธีรีดผ้ามา 2 วิธี และยกตัวอย่างอุปกรณ์การรีดผ้ามาอย่างน้อย 3 อย่าง สามารถทำลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ